สวัสดีค่ะ แม่แอมค่ะ iAmp Diary ค่ะ เอ่อ ตอนนี้นะคะ แม่แอมก็รู้สึกว่าตัวเองนะคะ กินเยอะ มากกว่าเมื่อก่อนนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะ อาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ย ก็รู้สึกว่าจะเริ่มย่อยยากนะคะ แล้วพอเรากินเยอะเข้าไปเนี่ย เรารู้สึกว่าเราระบบขับถ่ายของเราเนี่ย เอ่อ ออกขับถ่ายออกมาน้อยกว่าที่เรากินเข้าไปนะ แม่แอมก็เลยรู้สึกว่ามัน มันเหมือนยังมีตกค้างอยู่ในลำไส้เราอยู่นะคะ เอ่อ แม่แอมก็เลย ได้ยาตัวนี้มานะคะ เอ่อ มันเป็นชาระบายนะคะ เป็นชารวมสมุนไพรนะคะ ช่วยระบายนะ ตัวนี้สูตรดีท็อกนะคะ ก็ตัวนี้เคยซื้อมากินแล้วครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อประมาณ เจ็ดแปด เดือนที่แล้วเนาะ ก็กินเข้าไปเนี่ยรู้สึกแบบว่า อื้อหือ ความรู้สึกตอนเช้าแบบยัง ยังไม่ทันเช้าเลยประมาณตีสี่ตีห้านี่คือเราต้องแบบปวดท้องบิดๆ แล้วก็ต้องลุกมาเข้าห้องน้ำทันทีเลยนะคะ แล้วก็พอ นั่งตอนเช้าเนี่ยเราแบบว่า รู้สึกว่ามันออกมาหมดไส้หมดพุงเลยนะคะ ทีนี้ตอนนี้เราก็มีปัญหาที่ เอ่อ ขับถ่ายค่อนข้างที่จะยากนิดนึง ก็เลยไปซื้อตัวนี้มาอีกนะ ครั้งนี้ก็เลยซื้อมาสองห่อนะคะ ตอนนี้ที่ซื้อมาก็ราคาอยู่ที่หกสิบบาทนะคะ เอ่อ รู้สึกว่ายี่ห้อนี้ ถ้าเป็นชาสมุนไพรเนี่ย แม่แอมเห็นใน ในพวก เอ่อ Shopee หรือว่า Lazada เนี่ย เขาก็มีขายหลายยี่ห้อเหมือนกันนะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นแม่แอมเคยกินยี่ห้อนี้นะ แล้วเผอิญว่าร้านนี้รู้สึกว่าเขาจะอยู่แถว เอ่อ ถนนกิ่งแค่ กิ่งแก้วนะคะ จังหวัดสมุทรปราการ พอดีว่า เอ่อ แฟนแม่แอมทำงานอยู่แถวนั้นก็เลยไปได้มานะคะ ในราคา หกสิบ บาทนะคะ ก็ตรงนี้มีเบอร์โทรติดต่อด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงแม่แอมจะขึ้นเบอร์เอาไว้แล้วลองเพื่อนๆลองคนไหนถ้ามีปัญหาเรื่องระบบขับถ่าย อ่า ยากแล้วอยากได้ชาสมุนไพรสูตรดีท็อกตัวนี้มาลองกินก็ลองโทรไปสอบถามได้เลยนะคะ ในชารวมสมุนไพรตัวนี้ค่ะ เขาก็จะมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กรัมนะ ตัวนี้ทั้งถุงนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบ กรัม ซึ่งในเนี้ย เอ่อ เขาก็จะประกอบไปด้วยนะคะ เอ่อ ฝักมะขามแขกนะคะ แล้วก็กระเจี๊ยบแห้งนะคะ แล้วก็มีปอกระบิดนะคะ พุทราจีน มะตูม ใบเตยนะคะ หญ้าหวานนะคะ ก็อันนี้จะเป็นสูตรดีท็อกลำไส้นะคะ ช่วยล้างพิษนะ แล้วก็ลดไขมันนะคะ พุงยุบนะ แล้วก็ช่วยระบบขับถ่ายให้ดีขึ้น อันนี้ยอมรับเลยว่าดีจริงๆค่ะ เพราะเคยลองมาแล้ว อันนี้เป็นรอบที่สองแล้วนะที่สั่ง วิธีการต้มนะคะ ก็ อ่า อันนี้นะ เราก็เอาไปใส่ เอ่อ กะละมังนะคะ แล้วก็ล้างด้วยน้ำเปล่าเบาๆ เบาๆก่อนนะคะ แล้วก็ เอ่อ นำสมุนไพรเนี่ย เอ่อ สะเด็ดน้ำนะ ออกมา แล้วก็เอาไปใส่ถุงชา หรือว่าถ้าใครมีถุงชาก็เอาไปใส่ถุงชา หรือว่าถ้าใครไม่มีถุงชาก็ใส่ผ้าขาวบางก็ได้นะคะ แล้วก็ต้มกับน้ำใส่น้ำประมาณ สาม ลิตรนะคะ ต้มให้เดือดนะ ก็ต้มประมาณไว้ ยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วก็พอมันเย็นนะคะ เราก็ค่อยเก็บมา กรอกใส่ขวดน้ำนะคะ แล้วก็แช่ไว้ไว้ในตู้เย็นนะคะ เอาไว้ทานได้นะคะ ก็จะเก็บไว้ได้ประมาณ ยี่สิบ วันนะคะ แล้ววิธีการดื่มเนี่ยก็คือให้ดื่ม หนึ่ง แก้วก่อนนอน หรือประมาณประมาณ สี่สิบ มิลลิลิตร นะคะ สี่สิบ มิลลิลิตรนะคะ แล้วก็เราสามารถเนี่ยจะเติมน้ำผึ้งหรือมะนาวก็ได้นะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติให้กับตัวชา เพราะว่าตัวชาเนี่ยเขาก็จะมีกลิ่นสมุนไพรพวกนี้รวมๆอยู่นะคะ แล้วก็ เขาก็จะแนะนำนะคะ ไม่ให้ไม่ให้เราเนี่ยดื่มติดต่อกันเป็นเวลา หก เดือนนะคะ แล้วก็ควรจะเว้นไว้บ้างเนอะ แล้วก็ ไปใช้วิธีกินผักและผลไม้นะคะ เพื่อช่วยในการขับถ่ายนะคะ เด็กและสตรีมีครรภ์นะคะ ก็ไม่ควรดื่มนะคะ ตัวนี้ ก็ตัวนี้นะคะ แม่แอมก็ ทดลองดื่มมาแล้วนะคะ บอกเลยว่าดีจริงๆค่ะ หมดไส้หมดพุงเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีปัญหานะก็ลองนะคะ ไปซื้อมาดูละกันนะ ก็เดี๋ยวแม่แอมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะคะ ชาชารวมสมุนไพรช่วยระบายตัวนี้นะ ก็ของเขาดีค่ะ โอเค อ่า คลิปนี้นะคะ ก็มาแค่มาแชร์นะคะ ชารวมสมุนไพรที่เราเคยกินมาแล้ว แล้วก็ช่วยดีท็อกซ์ลำไส้ได้ดีจริงๆนะ เผื่อเพื่อนๆสนใจที่จะมองหาก็ลองไปซื้อตัวนี้มาดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ